จังหวะหัวใจนายสะอาด
ห้ามไม่ไหวทำไมทำไมหัวใจต้องสั่นเมื่อเจอเธอ
ศาสะเป็นคน ขี้เล่นแป๊ดๆหน่อยจะเป็นคนที่แบบ ซ่าๆแล้วก็เป็นคนที่ เอาแต่ใจสูง ที่แบบเห็นตัวเองเป็นที่ตั้งมั่นใจในตัวเองมาก
ก็เนี่ยแค่หลังคานี่เองลูกขึ้นไม่ยาก เดี๋ยวเดี๋ยวหนูเนี่ยหนูเอาเท้าข้างขวาเหยียบไอ้นี่ใช่ไหมลูกขึ้นซ้ายขึ้นนี่แล้วก็ไต่ขึ้นไปแล้วก็ใช้ตัวโยกขึ้นไปแล้วก็เกาะแล้วก็ดึงตัวขึ้น
ขนาดนี้เลยเหรอครับ
รู้สึกอะไรเราก็ทำเลยอ่ะแบบทำตรงๆชอบใครเราอยากจะคุยกับใครเงี้ยเราจะคุยตรงๆเวลาเราอยากจะเคลียร์กับใครหรือว่ามีเรื่องที่มันจะต้องแบบต้องพูดจริงๆเงี้ยเราเราก็จะพูดเลยเราเราจะไม่เก็บมันไว้ไม่ซับซ้อนเราต้องตามหาให้เขากลับมาเจอเราให้ได้
ให้เขากลับมาเจอเราให้ได้
คีติกาเหมือนเหมือนเป็นแบบ puppy love เล็กๆตอนแรกที่เจอกันที่ต่างประเทศที่เรียนด้วยกันเหมือนเขาก็เป็นคนที่เหมือนขาดความอบอุ่นเหมือนเราอะไรเราก็เหมือนโดนคุณย่าบังคับมาเรียนที่นี่ต่างคนก็ต่างเข้าใจกันแล้วกันความเข้าใจมันเลยเหมือนกัน เอาจริงตอนแรกมันคงเป็นความรู้สึกดีก่อนแหละที่แบบเราเหมือนรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยรู้สึกแซดก็มีคนมาแบบคอยฮีลใจเราอยู่คอยมีคนมาแบบอยู่ข้างๆเราเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเออการที่เขามาอยู่ข้างๆเราอย่างเงี้ยมันเป็นสิ่งที่คอยช่วยพยุงเราขึ้นมาเราก็เลยรู้สึกว่าแบบคนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ จริงๆตัวละครชนาลีก็เป็นตัวละครที่น่ารำคาญใช้ได้เพราะว่าเป็นคนที่แบบชอบเจาะแจ๊ะจู้จี้แบบเวลาทำนู่นทำนี่ก็จะแบบอารมณ์รุนแรงอะไรเงี้ยแบบขี้โมโหนิดหน่อยแต่ว่าเวลาใส่ใจจริงๆก็แบบก็ก็ใส่ใจ เอาจริงก็เอาชนะใจผมได้ทุกคนนะแล้วรู้สึกดีแบบเวลาที่มีคนมาคอยให้กำลังใจเราตอนเราแบบอารมณ์ไม่ค่อยดีอะไรเงี้ย
คุณช่วยจัดการแฟนคุณเองเถอะครับ
โอ๊ย วันนั้นปีใครอะเพิ่งไป
คนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
คนนี้ก็ดีเหมือนกันนะ
ตัวละครเปรมยุดาเอาจริงๆก็เป็นคุณย่าของศาสะที่เหมือนจะดูบังคับศาสะให้ทำนู่นทำนี่แต่ความจริงเราอยากให้แบบศาสะเป็นเด็กที่มีความแบบเติบโตมาเป็นคนที่ดีอะไรเงี้ยเอาจริงๆคุณย่าก็เข้าใจเราแหละ แต่ก็เหมือนมีกรอบให้อยู่เป็นที่เป็นทางเพื่อแบบที่คุณย่าคิดว่าดีอะไรเงี้ย คุณย่าเป็นคนผิด ที่ผมต้องเจ็บแบบนี้เป็นแบบนี้ ก็เพราะคุณย่าเป็นต้นเหตุของเรื่องทั้งหมด วันที่ยากที่สุดน่าจะเป็นแบบ วันที่ต้องเล่นแบบ love scene วันแรกกับพี่ใหม่ไม่ใช่ love scene เป็นเหมือน เราไป ขโมยจูบเขาอะกึ่งหนึ่ง love scene ใช่แล้วแบบเป็นครั้งแรกด้วยก็เลยแบบเกรงๆเป็นพี่ใหม่ด้วยก็ เอาจริงๆแล้วก็ สวมบทเป็นตัวละครแหละเราต้องเชื่อให้ได้มากที่สุดแล้วก็ เหมือนก็ต้องกล้าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องคุยกับพี่ใหม่ด้วยว่าแบบเขาเขาโอเคไหมอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม ลูกชายคนโตของพี่
รู้สึกยากมากๆผมรู้สึกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ถ่ายนานมากแล้วผมก็แบบก็ตื่นเต้น
ยายกับนายนะ จะใช้เงินซื้ออะไรก็ได้ แต่ไม่ใช่ฉัน
ฉันไม่เคยคิดจะใช้เงินซื้อเธอเลยนะ ที่ฉันทำ เพราะว่าฉันรักเธอ
ฉันไม่เคยรักนายไง
น่าจะเป็นซีนที่ไปนั่งที่บาร์ดื่มเหล้าอยู่คนเดียวเลยผมรู้สึกว่าซีนนั้นเป็นซีนที่ตัวศาสะเองก็ได้อยู่กับตัวเองได้คิดอยู่กับตัวเองคนเดียวว่าแบบสิ่งที่ผ่านมามันเกิดอะไรขึ้นลองมาคิดทบทวนความคิดตัวเองดูว่าแบบกังหันเขาชอบเราหรือเปล่าเขาชอบเฮียหรือเปล่า ทำไมเขาถึงทำแบบนั้นกับเฮียเป็นเหมือนสิ่งที่ได้กลับมาตกตะกอนความคิดตัวเองอีกครั้งใช่ผมอกหักครับ
ท้ายแล้วถ้ามันต้องเจ็บ จะเก็บรักไว้ที่ฉันคนเดียว เมื่อถึงหัวใจเธอควรอยู่กับใคร ที่เขานั้นดีมากมาย ปล่อยให้ฉันเสียใจเองดีกว่ากับความรัก